บางครั้ง ชีวิตของเราวุ่นวายเพียงเพราะเราลืมรู้ตัว เรามัวแต่คิดถึงอดีตที่แก้ไม่ได้ หรือไม่ก็วิตกกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ใจจึงหลงไปไม่อยู่กับปัจจุบัน แต่ในความเป็นจริง ชีวิตทั้งหมดของเรามีอยู่แค่ขณะนี้ ลมหายใจเข้าและออกในตอนนี้เท่านั้น ที่เป็นของจริง หากเรามีสติรู้ตัวได้แม้เพียงชั่วขณะ เราก็ได้แตะต้องความสงบของใจแล้ว สติ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ไม่ต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง ไม่ต้องหนีจากโลกไม่ต้องหลีกหนีจากผู้คน เพียงแค่รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไร รู้ว่าใจเรากำลังเป็นอย่างไร ก็เพียงพอแล้วที่จะเริ่มต้นบนเส้นทางแห่งปัญญา ลองนึกดูสิ เวลาเราเผลอพูดคำที่ทำร้ายใคร หรือเผลอทำสิ่งที่ทำให้ตนเองเสียใจ ทุกครั้งล้วนเกิดขึ้นเพราะขาดสติ แต่ถ้าในวินาทีนั้นเราหยุดได้เพียงชั่วลมหายใจเดียว สติเล็กน้อยเพียงนั้นอาจเปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตเราได้ สติเล็กๆในวันนี้ คือหลักฐานของใจที่มั่นคงในวันหน้า เพราะทุกครั้งที่เรารู้ตัว เรากำลังสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจ เหมือนคนที่ฝึกกล้ามเนื้อ แรกๆอาจยังอ่อนแรง แต่เมื่อฝึกบ่อยๆ กล้ามเนื้อย่อมแข็งแรงขึ้นเองโดยธรรมชาติ เช่นเดียวกันกับสติ เมื่อเราฝึกบ่อยๆ มันจะกลายเป็นธรรมชาติของจิตที่ไม่หลง ไม่เผลอไม่ไหวไปตามสิ่งยั่วยวนของโลก โลกภายนอกจะหมุนไปอย่างไร ข่าวสารจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายเพียงไหน แต่ใจที่มีสติจะยังคงนิ่งสงบและรู้เท่าทัน สติคือผู้เฝ้ามอง คือแสงสว่างที่ไม่ตัดสินสิ่งใด ไม่ว่าความคิดดีหรือร้ายจะเกิดขึ้น สติเพียงแค่รู้และปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยบนท้องฟ้า จะดำหรือขาวจะใหญ่หรือเล็ก สุดท้ายมันก็ผ่านไป ท้องฟ้ายังคงเป็นท้องฟ้าเสมอ เช่นเดียวกัน ใจเราก็เป็นเช่นนั้น ถ้าเรามีสติคอยเฝ้ารู้ เราจะเห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความสุขเกิดขึ้นก็ดับ ความทุกข์เกิดขึ้นก็ดับ ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป เมื่อเข้าใจเช่นนี้ใจย่อมคลายย่อมเบาย่อมเย็น นี่แหละคือปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการเห็นตามความจริง ไม่ใช่ความรู้ในหนังสือ แต่เป็นความเข้าใจที่ผุดขึ้นจากภายใน และปัญญานี้ ไม่ได้เกิดขึ้นจากการคิดมาก แต่มาจากสติเล็กน้อยที่เราฝึกไว้ทุกวัน เมื่อเรารู้ตัวในเวลาที่โกรธ ความโกรธจะเบาลง เมื่อเรารู้ตัวในเวลาที่เศร้า ความเศร้าจะคลายลง เมื่อเรารู้ตัวในเวลาที่ดีใจ ใจจะไม่ลืมตัว ทุกครั้งที่เรารู้เท่าทันใจตัวเอง เรากำลังเดินอยู่บนหนทางแห่งปัญญา สติที่ดูเหมือนเล็กน้อยในวันนี้ วันหนึ่งจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ทำให้เรามองโลกอย่างเข้าใจ ยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ด้วยใจที่สงบ และเมื่อปัญญาเกิดขึ้น ความทุกข์ย่อมค่อยๆหมดไป เพราะเราจะรู้ว่าทุกอย่างเป็นเพียงเหตุและผล ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก มีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเหตุแห่งมัน ใจจึงไม่ต้องแบกไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องยึดไม่ต้องกลัว เพียงแค่รู้และวาง สติเล็กน้อยในวันนี้ อาจเป็นเพียงแค่การรู้ว่าลมหายใจเข้า รู้ว่าลมหายใจออก แต่ถ้าเราทำได้บ่อยๆ ใจเราจะค่อยๆสงบลงทีละน้อย และในความสงบนั้นเอง ปัญญาจะค่อยๆผลิใบ ดังนั้น อย่าดูแคลนความรู้ตัวเพียงเล็กน้อย อย่าคิดว่าการมีสติแค่บางช่วงไม่มีค่า เพราะทุกครั้งที่เรารู้ตัว คือการกลับมาอยู่กับความจริงของชีวิต สติเล็กน้อยในวันนี้ คือรากของความสงบในวันหน้า คือแสงแห่งปัญญาที่จะนำเรา ออกจากความมืดแห่งความไม่รู้ เมื่อเราฝึกใจให้มีสติได้บ่อยครั้งขึ้น โลกภายนอกอาจไม่เปลี่ยน แต่โลกภายในของเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
เราจะยิ้มได้แม้ในวันที่เหนื่อย เราจะเข้าใจแม้ในวันที่ผิดหวัง เราจะให้อภัยแม้ในวันที่ใจเจ็บ ทั้งหมดนี้ เริ่มจากสติเล็กน้อย เพียงเสี้ยววินาที ที่เรายอมกลับมารู้ตัวในปัจจุบัน เพราะเมื่อเรารู้ตัว เราก็ไม่หลง เมื่อไม่หลง ใจก็ไม่ทุกข์ และนั่นเอง คือหนทางแห่งปัญญาอันยิ่งใหญ่ ที่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยที่สุดในชีวิต เพียงแค่มีสติ ในวันนี้ เท่านั้นเองสมุนไพร